โทสงัดบ้าแบบดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามพร้อมสายตรวจทางอากาศนะครับตาม นโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้มีมาตรการตรวจสอบการเผาขยะในพื้นที่นะครับวันนี้เรานำอากาศยานไร้คนขับนะครับ บินตรวจสอบในบริเวณที่สายตรวจไม่สามารถเข้าไปถึงนะครับ เพื่อที่ตรวจสอบว่ามีบริเวณใดมีการจุดเผาขยะหรือไม่เราจะได้เข้าไปทำการดับและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสายตรวจโดรนของเรามาอยู่ที่บริเวณซอยสองนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ตำบลบางจะเกงเหมือนกันนะครับ ใน ช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีการรับแจ้งอยู่ว่ามีการเผานะครับตอนนี้สายตรวจเราเข้าไปดูนะครับ ดูซอยสองที่มีชุมชนหนาแน่นก็ยังไม่ยังไม่พบนะครับ ยังไม่พบกลุ่มควันหรือบุคคลทำการเผาขยะนะครับ ครับตอนนี้โดรนของเราก็บินอยู่เหนือ ห้องพักคนงานเป็นของชาวต่างชาตินะครับ ก็บินตรวจสอบว่ามีการเผาขยะตามข้อร้องเรียนหรือไม่นะครับ ซึ่งได้รับข้อมูลว่าช่วงหัวค่ำจะมีการเผาขยะครับวันนี้เราก็ได้มาตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นสายตรวจ ทางอากาศของเรานะครับ ก็บินเข้าไปตรวจสอบแล้วยังยังไม่พบกลุ่มควันนะครับ ยังไม่พบแต่จะบินเข้าไปในลึกๆนะครับ ครับเข้าไปแล้วนะครับพื้นที่ด้านในนะครับ พื้นที่ด้านในของห้องพักคนงานนะครับ ก็ยังไม่พบ
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม